วันนี้ไปดูบรรยากาศนะครับ การตัดกล้วย เปิดดงใหม่ครับ มีดแรกเลยวันนี้ อาจจะได้ไม่เยอะครับ 20-30 เครือ แต่ว่าก็คือเป็นการเรียนรู้นะครับ ในชุดแรก จะได้ตัดเป็นนะครับ ตัดถูกวิธี เมื่อสักครู่ก็ได้สอนไปบางส่วนละนะครับ ตัดไป 5-6 เครือละ ให้ดู นะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก ไซส์นี้ก็ประมาณสัก 10 วัน 15 วันนะครับ ตัดได้ อย่างเครือนี้ ก็อีกประมาณ 5-6 วันเราก็จะห่อได้แล้วนะครับ รอให้ลูกตั้งทรง รอให้ลูกชี้ขึ้นฟ้านะครับ สังเกตนะครับ กล้วยเราห่อทุกเครือนะครับ เมื่อครบอายุห่อเราก็ต้องห่อนะครับ เพื่อให้ผิวสวยตลาดต้องการ นี่เปิดตัดมีดแรกครับวันนี้ครั้งแรกเลย มือใหม่เกษตรกรมือใหม่ นี่ดูเครือนี้ เครือนี้ก็คือไม่เกิน1 อาทิตย์ครับตัดได้ เดี๋ยวนะแสงเนี่ยครับ ลูกจะโตได้อีกหน่อยนะครับ สัปดาห์หน้าก็จะตัดนะครับ 5-7 วันนะครับ ตัดได้ ดูเครือนี้ เนี่ยครับ สัปดาห์หน้าเช่นกันนะครับ สัปดาห์หน้าน่าจะเยอะครับแปลงนี้ ต้นสวยเลยทีเดียวครับ ต้นสวยเครือสวย ห่อทุกเครือนะครับ มีถุงจำหน่ายด้วยนะครับ ถุงห่อเครือ เรามีจำหน่ายในราคาย่อมเยา นะครับ ได้เครือละตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่เยอะนะครับ น่าจะ เดี๋ยวจะพาไปดูการตัดหวีชำแหละหวีกันนะครับ ว่าทำยังไง ทะลุยังครับ ทะลุละ ร่องนี้ก็ไม่มีครับ ก็เข้าร่องนี้ เดี๋ยวไปที่อ่างก่อนมั้งครับ ไปที่อ่างชำแหละก่อน เดี๋ยวผมจะสอนชำแหละอีกนะครับ เนี่ย อย่างที่เห็นครับ พอตัดมาแล้วนะครับ
เปิดกล้วยดิ
เดี๋ยวจะแนะนำก่อนดีกว่าว่าเราจะเตรียมอะไรบ้าง อย่างแรกที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คือเตรียมแรงงาน <laughs> แรงงานนะครับในการเก็บเกี่ยว แล้วก็ตัวถังครับอ่างน้ำ ตัวถังนะครับ ตัวอ่างน้ำ อ่างน้ำที่เลือกใช้ก็คือเป็นขนาด 500 ลิตร ถึง 800 ลิตรนะครับ อันนี้จะเป็นขนาดที่ใช้กำลังดี ตัวนี้จะเป็นถัง 800 ลิตรนะครับ ถัง 800 ลิตร ใบหนึ่งก็ประมาณ 2,800 ถึง 3,000 ครับ แล้วแต่หาใครหาได้ถูกได้แพงครับ ใบนี้ซื้อมา 3,000 บาทครับ เนี่ยครับ ทีนี้ก็ กล้วยที่ตัดมาเราก็จะเอาถุงออกนะครับ แล้วก็จะเอาลงน้ำนะครับ ลงน้ำเพื่อการกระแทก แล้วก็จะชำแหละในน้ำนะครับ เดี๋ยว โดไทย สุดท้ายละ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนี้กดละ เดี๋ยวจะชำแหละให้ดูนะครับ
เบิ่งลุงขึ้นกันลุง
เดี๋ยวลุงก็ถือนั้นแล้วกันเดี๋ยวสอนไปเนาะมือใหม่วันนี้ ตะกุกตะกักนิดนึงนะครับมีแต่มือใหม่ทั้งนั้นเลย
กินข้างใต้ไง
พี่ยาวครับคนโทรมา
กดวาง ก็อย่างนี้ครับ ถ้าเครือถ้าสมมติงวงมันยาวแบบนี้ครับ เราตัดทิ้งได้เพราะว่ามันขวาง เราจะเฉือนทิ้งออกก่อนได้แล้วก็เชือกที่เราติดมาเนี่ยก็เขี่ยออกได้เลยครับเราเฉือนทิ้งได้ นะครับมีดจะเพิ่งใช้ครั้งแรกครับวันนี้ ยังไม่คมเท่าไหร่ ระวังมือนะครับอย่าไปจับอย่างนั้นนะลุง <laughs> เดี๋ยวนะ ถ้าจะให้ถูกวิธีครับ มีดระวังนะครับคมเนาะ ประมาณนี้นะครับ กระตุกแรงหน่อยนะครับออกแรงมือนิดนึง เนี่ยครับครั้งเดียวให้ขาด ครั้งเดียวให้ขาดนะครับ จะตัด ลุงจะถนัดด้านโน้นก็ได้ให้ไม่เป็นไรผมถนัดด้านนี้เนี่ยประมาณนี้
พี่ขึ้นลุงพี่ขึ้น
นี่ครับ
บอจับหน่วยจับหน่วยจับมันจับทั้งพี่
นี่ครับ
จับนี่ตัดออกแค่นั้น
มานี้ นี่ครับ ผมจะถนัดด้านนี้ นะครับ นี่ครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะเด็ดเกสรนะครับเกสรแห้งเนี่ยเราจะเด็ดทำความสะอาด เบื้องต้นนะครับทำความสะอาดเบื้องต้นเด็ดเกสรแห้ง
มากเกินไป
มีรังนกรังหนูใยแมงมุมมีแมลงนะครับเราก็จะทำความสะอาดไปในตัวนะครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่ถุง เดี๋ยวเครือนั้นพี่วางนอนไว้บนใบตรงนั้นก่อนก็ได้ พี่เอาถุงใส่ได้เลยครับวางนอนตรงนั้นได้เลยครับไม่เป็นไร มีใบตองรองละครับวางได้เลยครับนั่นละ ไม่มีปัญหาครับ
อืม
นี่เราก็จะใส่ถุง ลุงพยายามมือจับทางนี้ครับมือเนี้ยครับมือเนี้ยจับนี่ครับจับลูกจับอะไรห่างๆหรือจะจับที่งวงนู่นเลยก็ได้ พยายามเอาออกไกลๆมีดหน่อย ครับพยายามออกไกลๆมีดหน่อย
แก่ไม่ค่อยมีแรง
โอเค ใกล้แรง แรงไปไหนหมดครับ
<laughs> โอ้โหไม่ค่อยได้นอนกลางคืน
ไม่ค่อยได้นอน
กินแต่กาแฟเยอะ
<laughs> ดีดใช่ไหมครับ
ดี
เนี่ยครับ ก็ใหม่ๆก็อาจจะ
ช้าหน่อย
ช้าหน่อยเดี๋ยวก็ชำนาญครับเดี๋ยวเป็นมืออาชีพแล้ว
บางนี้สุกมากูเนี่ย กูจะบอก
เครือที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมี พวก
เยอะเกินไปแน่น
รังนก
ไม่ได้
แน่นเยอะเกินไปก็จะแน่น
นะ
ไม่ได้มันต้องวางใหม่
แน่น
ลงอ่างก็ลงทีประมาณสัก3 เครือ
ถุงอ่ะ ถุงมันต้อง
สองพอแล้วพอลิออกมาแล้วมาขวางเลยนี่
ไม่ได้
ครับนี่แหละคนหนึ่งก็คนลิก็ลิคนที่ล้างแล้วก็ใส่ถุงก็ทำไปเลยนะครับระหว่างนี้ก็คือ เราก็ไม่ให้ถังมันแน่นเกินไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูหวีนี้นะครับเสียหายจากการที่เราถ้าเราห่อช้า
ถุงมาถุงมามึงจะมาตัวเปล่าที
ถ้าเราห่อช้าครับ เนี่ยครับ นกเขาจะมาทำรัง
ใช่
อันนี้จะเป็นรอยนะครับ
เนี่ยลายเลย
เนี่ยจะเป็นรอยลายนะครับ อันนี้ก็คือจะใช้ไม่ได้นะครับ
จับข้างล่างถุงจับข้างล่าง
ก็คือนี่แหละต้องห่อให้ไวให้ทัน นะครับ ห่อช้าไปก็ไม่ดี แต่ห่อเร็วเกินไปก็ไม่ดีนะครับ
ไม่ดีนะ
ตกปีมันเอาเลยนะเม็ด
เหมื
ครับ
อนคือเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมตัวแรกอ่ะ
<laughs> ครับครับ
พอมันห่อไวไป
ห่อไวไปก็ไม่ดี นี่ครับ
ถุงมาถุงมาโอ้ยถุงนี้มันต้องห้อยแล้วนะเดี๋ยวกูทำโครงให้เลย
เฮ้ย
สวยครับ
เดี๋ยวเห็นเอวนี่เว้ย
เห็นไหมครับ สวยครับมืออาชีพ
สวยเลย
นะครับ
แต่อย่างนี้ทุกหวีเลยเฮ้ย
ในทุกวี
ลุงไม่ต้องห่วงลุง
<laughs> ครับ
จ่ายโบนัสได้เลย
จำจ่ายโบนัสได้เลยลุง
ครับ <laughs> แต่ว่าแปลงนี้นะครับ มีแผนจะขยายพื้นที่เพิ่มอีกเยอะอยู่นะครับ รอดูรุ่นนี้นะครับรุ่นแรก
ผมคิดว่าได้อีกประมาณ100
อีกประมาณ100 ไร่
ไม่น้อยกว่า100นะเพราะ
ไม่น้อยกว่า100 ไร่นะครับ แปลงนี้นะครับ
ผมได้58ไร่แล้ว
โอ้ได้ตอนนี้ติดต่อมา58 ไร่แล้วนะครับ ที่จะลง
อันนั้นดีด้วย
หาคนมาทำช่วยหน่อยเด้อ
ครับ <laughs>
ไม่ไหวเลยโอ้โห
ยาวว่าจะหามา
ครับ
เออเด็กรงคุณบอกคุณจะหาคนอีสานให้ผม
คนอีสานตอนเนี้ยดิวให้อยู่เขายังไม่ให้คำตอบครับ มันมีแต่คนหนุ่มที่แบบว่าผมกลัวจะมาเก
โอ้โห
คนหนุ่มนี่
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรเอามาให้มัน
โอ้
เอามาให้ขี่
หาเรื่องคุกกันไม่ดีกว่า
หนุ่มนี่อายุเท่าไหร่ฮะ
โอเคนะครับเสร็จแล้ว
ฮะ
ครับ
หนุ่มนี่อายุเท่าไหร่
หนุ่มอายุ20 กว่า
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ครับ
กำลังฉกรรจ์เลย
กำลังห้าว
ต้องหลัก 50ขึ้นไปอ่ะ
40 50แล้วโอ้โหผมชอบ
เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราจะใส่ถุงหิ้วนะครับ เราจะใส่ถุง
เดี๋ยว เป็น
กันกระแทกนี่เราจะใส่ถุงแล้วก็เรียงคว่ำนะครับ เรียงคว่ำไว้ เรียงซ้อนได้นะครับ แต่ไม่ควรซ้อนเกิน3 ชั้นนะครับ เราจะเรียงซ้อนกันได้ เราซ้อนแบบนี้ได้เลย แต่ไม่ควรซ้อนเกิน3 ชั้น ประมาณเนี้ยครับ เรียงซ้อนกันอย่างนี้ได้ แต่ก็คือปกติจะเรียงแค่ประมาณ3 ชั้น เพราะว่าน้ำหนักกดทับมันจะเยอะ มันจะช้ำได้นะครับ
มาเที่ยวนี้ มาสุขมาพี่
ประมาณนี้ครับ
เยอะๆนะมึง
อันนี้เฮียสุพลครับ เจ้าของสวน
กะว่าเข้าถุงไม่รู้ลงดิน
ครับ
ใส่ลุงใส่มาถือกัน
<laughs>
เนี่ย
ใส่ประคองนะครับ ระวังร่วงหลุดมือนะครับ
ลุงจับมาเถอะมันจะลงไปเลยเนี่ย
ครับ
แต่คนจับถุงมันไม่น่าจับหูนะ
นี่เราก็จะเรียงประมาณนี้ นี่ครับ ตัดวันนี้เปิดตัดมีดแรก
นี่
นะครับ อย่างที่เห็น
2 อาทิตย์เนี่ย
สวยครับสวยมาก
ได้อยู่
ได้ครับ
นี่เนี่ยไปเนี่ย
สวยครับ ใหญ่สวยเลย สนใจหน่อสั่งได้นะครับ
หนวดมันหนวดมันหนวด
มีหน่อขาย ปลูกทดลองปลูกกินเองนะครับ
ที่ไหน
10-20 หน่อก็มีบริการส่งเคอรี่นะครับ หรือจะปลูกเยอะนะครับเป็นพันเป็นหมื่นต้น
ไป
เรามีตลาดรองรับนะครับ
โคนมันโคน
ติดต่อได้ที่เบอร์ 0925488631 นะครับ หรือเบอร์ไลน์นะครับ
ใช่
ไลน์ที่เบอร์
ตรงนี้ใช่แน่เลยละเพราะว่าลูก ไซส์ใหญ่นู่น
0621151426 นะครับ
ไซส์ใหญ่นู่น
คุณยาวตลาดไทครับผม ครับสวัสดีครับ